โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเกมเวลาตีสองตรงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ห้าในกลุ่ม ซี ครับบาร์เซโลนาจากสเปนจะเปิดคัมป์นูรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกจากเยอรมันครับบาร์ซ่ามีแค่สี่คะแนนอยู่อันดับสามของกลุ่มจากการชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมออินเตอร์มิลานมาสามต่อสามล่าสุดลงเล่นในลาลีกาเปิดบ้านถล่มแอตเลติกบิลเบามาสี่ต่อศูนย์ครับสภาพทีมเนี่ยต้องเช็คอันเดรสคริสเตนเซนกาบี้นะครับรวมไปถึงเมมฟิสเดปายครับที่เหลือตัวหลักชาวีเอนันเดสก็น่าจะส่งตัวหลักลงเล่นเพราะเป็นเกมสำคัญนะครับชูสกุนเด้คุมแนวรับตรงกลางมีบุสเกตเปดรี้ที่ลงแน่ๆครับน่าจะเป็นเฟรงกี้เดยองเป็นตัวสอดแทรกในขณะที่แนวรุกนะครับลงแน่ๆคืออุสมันเดมเบเล่และโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเจอกับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกที่การันตีการเข้ารอบไปแล้วนะครับหลังจากที่ชนะสี่นัดรวดสิบสองคะแนนเต็มเกมล่าสุดก็บุกไปชนะวิตอเรียเพลเซนมา สี่สอง นะครับล่าสุดลงเล่นในบุนเดสลีกาก็บุกชนะฮอฟเฟนไฮม์มาสองต่อศูนย์ครับมาริโอนอยเออร์กับเลรอยซาเน่ยังเจ็บลงไม่ได้นะครับทีนี้ต้องเดาใจการจัดทัพเลยครับเข้ารอบไปแล้วจะจัดแบบไหนครับผมมองว่าโจชัวกิมมิชเลออนกอเลสกาจามามูเซราแซดกาดาบี้ซาดิโอมาเน่เนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นครบทุกคนนะครับเดาว่ามีการ rotation แน่ครับเกมแรกที่เจอกันบาเยิร์นเปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับแน่นอนก่อนเกมเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาถูกยกให้เป็นต่อเล็กน้อยครับเหตุผลเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับบาเยิร์นเข้ารอบไปแล้วครับผมไม่เห็นเหตุผลที่บาเยิร์นจะต้องเน้นสุดๆในเกมนี้เลยครับดังนั้นเนี่ยโอกาสเป็นของบาร์เซโลนานะครับแม้ว่ามันต้องดูคู่ของอินเตอร์ก่อนครับถ้าอินเตอร์ชนะเพลเซนบาร์ซ่าก็จะตกรอบไปเลยเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามครับเกมแห่งศักดิ์ศรีแบบนี้ผมว่าวัดใจบาร์เซโลนาดีกว่าครับมีโอกาสจะเปิดบ้านน็อกบาเยิร์นมิวนิกที่ไม่เน้นแล้วในคัมป์นูได้นะครับให้เชียร์บาร์เซโลนาเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย